สุดสัปดาห์แบทเทิลแม็กลูเกียไดแม็กในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เวลา หกโมงเช้า จนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สามทุ่ม พบกับโบนัสอีเวนต์ขีดจำกัดการเก็บอนุภาคแม็กเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อย อนุภาคแม็กแปดเท่าจากเสา Power Spot ระยะทางการสำรวจเพื่อรับอนุภาคแม็กเหลือเพียงหนึ่งส่วนสี่และ Power Spot จะ refresh ถี่ยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีการเปิดตัวไดแม็กใหม่ เจ้าลูเกียไดแม็กใน Battle Max ห้า ดาว มีโอกาสได้รับลูเกียไดแม็กสีแตกต่างได้ด้วย โดยลูเกียเป็นโปเกมอนประเภทพลังจิตบิน ซึ่งอ่อนแอต่อท่าโจมตีประเภท ไฟฟ้า น้ำแข็ง หิน ผี และความมืด ซี พี สี่ดาวลูเกียไดแม็กคือ สองหนึ่งหนึ่งห้า โปเกมอนสายโจมตีที่แนะนำ เก่งก้ากิกาแม็ก โอลังเกะกิกาแม็ก สตรินเดอร์กิกาแม็ก เก่งก้าไดแม็ก วูลาโอสร่างจู่โจมครั้งเดียวไดแม็ก ทันเดอร์ไดแม็ก และไลโคไดแม็ก โปเกมอนสายตั้งรับที่แนะนำ แฮปปี้นัทไดแม็ก ซาเชียนร่างราชา สามาเซนต้าร่างราชา เมทากอสไดแม็ก และอามกาไดแม็ก ขอให้โชคดีได้ shiny สี่ดาวของลูเกียไดแม็กที่ทะยานลงมาจากท้องฟ้าแล้วใน